มีน้องๆถามผมเข้ามานะครับว่าเฮ้ยพี่เอาอะไรทำโค้งที่ใช้แปะอยู่ข้างบนครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นแผ่นพาร์ทบูดนะครับ หนา 10 มิล เอาไปสั่งตัด CNC มาแล้วก็ทำสีนะครับ ตัวนี้ก็จะแปะทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ จริงๆแล้วมันมีเส้นอลูมิเนียมกล่องนะครับ ที่มันสามารถดัดได้แต่ไซส์มันเล็กครับ ซึ่งมันไม่ balance ครับ ผมก็เลยต้องสั่งตัดตัวนี้มาเป็นแผ่นพาร์ทวูดนะครับ เนี่ยครับ ก็จะแปะทั้งด้านในด้วยด้านนอกด้วย ก็เผื่อใครเจอแบบนี้ก็ลองเอาไปทำดูได้นะครับ ตัวนี้เป็นโค้งหลังบานเลื่อนนะครับ ซึ่งติดตั้งกันไปแล้ว แล้วก็ไล่ยิงกาวกันอยู่นะครับ งานโค้งตัวนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยดีแล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ